อยู่กินกับความว่าง รอยรักเต็มห้องใจคน ว่าจะมีเหตุผล ให้คน
อีกคันนะครับที่ส่งกันวันนี้ วันนี้ติดตั้งทั้งหมดเจ็ดคันนะครับ เด็ดๆทุกลำนะครับ
ให้เราพบวันหากันได้
เสียงเด่นๆแบบนี้
เจอ เส้นทางใจ
มีที่เดียวนะครับสำนัก
พระเบลอ
Ks Sound
เธอแต้มเติมความหวัง
ส่องแสงทุกลมปวดร้าวตามเราลงในช่องว่าง เป็นอย่างลบความหลัง เติมหวังให้วันต่อไป
ขอบคุณฟ้าที่ให้เจอ
ขอบคุณเธอที่ให้ใจ
ขอบคุณฟ้าที่ให้เจอ
ฟังได้รอบคันนะครับคันนี้
ขอบคุณเธอที่ให้ใจ
ช่วยคนคู่หนึ่ง หยุดคำว่าไม่มีใคร
ความเหงาตกงานห่างไกล เมื่อใจมีคนดูแล
ช่วยกัน take care รักเราให้ดี
มีลำโพงหน้ารถด้วยนะครับ
จะนานกี่วันเดือนปี
เสียงเด่นๆรอบคันเลยครับ
อย่าให้รักมีบาดแผล
อย่างกับเวทีคอนเสิร์ตเลยครับ แรงมาก ชัดเจนมาก
บอกใจหยุดการสอหา รักษารักเดียวแน่วแน่ ใช้หัวใจดูแล เป็นคู่แท้ของกันและกัน
มาดูกันเลยว่ามีอะไรบ้างนะครับ เริ่มต้นจากเครื่องเล่นนะครับ คันนี้ยังไม่ได้เปลี่ยนเครื่องเล่น เครื่องเล่นเดิมนะครับ ปรีเป็นของ Exard ตอนนี้ผ่านเล่นผ่าน เชื่อมต่อ iPad นะครับ แล้วก็ผ่านกับตัว Bluetooth Ks Sound นะครับ รับได้ระยะไกลเลย เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้กัน เอ๊ะ มีอะไรซ่อนอยู่ข้างล่างนี้ นะครับ ตัวนี้เป็น Capa Maxwell ห้าร้อย ฟลัดนะครับ ตัวนี้เป็น อ่า Power Amp หนึ่งร้อยยี่สิบจุดสี่ ตัวนี้เลือกขับกระจังหน้ากับลำโพงคู่หลังนะครับ กับลำโพงคู่หลัง คาปานี่ช่วยในเรื่องของไม่ให้ไฟตกวูบวาบนั่นเองครับ ระบบเก็บสายไม่ต้องห่วงนะครับ เรียบร้อยปราณีตนะครับ ปลอดภัย นะครับ ตัวนี้สามารถคุมไปแล้วก็วางเท้าได้เหมือนเดิมเลยนะครับ Power Amp ตัวนี้ Exard หนึ่งพันห้าร้อยจุดหนึ่ง ขับ สิบสอง นิ้ว Exard Series นะครับ แล้วก็ ตัวนี้เลย โอ้โห สุดยอดมากนะครับ Ground Zero รุ่นใหญ่นะครับ Power Amp ตัวนี้ราคารวมๆเกือบ สองหมื่น บาทเลยนะครับ ขับอะไรขับลำโพง Orion รุ่นใหญ่นะครับ รหัส เอ็กซ์ ที อาร์ แล้วก็ขับเสียงแหลมรหัส เอ็กซ์ ที อาร์ นะครับ โอ้โห รุ่นใหญ่มากเลยคันนี้ ใช้ของใหญ่ๆทั้งหมดเลยนะครับ คู่หลังนะครับ แปด นิ้วอ่าเป็นของ Fire นะครับ X สาม รุ่นท็อปสุด แล้วก็เสียงแหลมเป็น อี เอ็กซ์ สาม Neo นะครับ ไปกันคันนี้คันเดียวนี่นะครับ งานเลี้ยง ห้าสิบ โต๊ะเนี่ยผมว่าเอาอยู่แน่นอนนะครับ ไม่จำเป็นต้องไป จ้างเครื่องไฟคันนี้เหลือเฟือเลยครับ สังกะสีบ้านพื้นสะเทือนสถานแน่นอนนะครับ สนใจก็จับจองคิวกันได้นะครับ ในรูปแบบของรถบ้านแบบนี้ รถบ้านๆเล่นเสร็จแล้วปั๊บกลับมาใช้งานได้คงเดิมนั่งสบายนะครับ สนใจก็จับจองคิวกันได้เลยกับงานติดตั้งคุณภาพเนียบๆแบบนี้นะครับ สินค้าแบรนด์ชั้นนำระดับโลก คัดระดับหัวกะทิมาให้ท่านแล้วนะครับ ที่ Ks sound ทั้งสองสาขาชลบุรีและกาญจนบุรีนะครับ จบคลิปเพียงเท่านี้ครับ